ตู้เสื้อผ้าอุปกรณ์จัดเก็บเสื้อผ้าตู้อเนกประสงค์ดีสามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่เหมือนตู้เสื้อผ้าปกติทั่วไป โดยตู้ของเราสามารถประกอบตามการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่าน ช่วยให้การจัดเก็บเสื้อผ้าเป็นไปได้ตามรูปแบบที่ท่านต้องการเคลื่อนย้ายสะดวกไม่ต้องเสียเงินจ้างคนงานมายกขนของให้สิ้นเปลืองและวุ่นวายเก็บเสื้อได้เยอะไม่เกะกะสินค้ามี 6 แบบ 1 สีดำ-3 ช่อง 110 ดอกจัน 37 ดอกจัน 37 cm 2 สีขาว-3 ช่อง 110 ดอกจัน 37 ดอกจัน 37 cm 3 สีขาว-6 ช่อง 110 ดอกจัน 37 ดอกจัน 75 cm 4 สีดำบวก-6 ช่อง 1 แขวง 110 ดอกจัน 37 ดอกจัน 75 cm 5 สีดำบวก 12 ช่องง2 แขวง 110 ดอกจัน 37 ดอกจัน 147 cm 6 สีดำ-12 ช่อง 110 ดอกจัน 37 ดอกจัน 147 เซนติเมตร